ก็ใช้แท่งยางอีกแท่งยาง
ไล่เส้นไล่เส้น
แท่งยางไล่เส้นอีกนะ นี่ไล่ตามประตูลม
จุดที่สี่เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสมมาตรสิริสุพร ผู้อำนวยการโรงเรียนสามพรานวิทยา
โอ้ติดมาก ขาบวมนะคะอันนี้ไม่มีร่องนะคะเราจะทำให้มีร่อง เห็นไหม เนี่ยเห็นปะ
จุดที่ห้าเรียนเชิญคุณพัชรีเกษรบุญนาครองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสามพราน
นี่ขนาดใช้ยางนะ
เรียนเชิญท่านนายแพทย์ธินกรชื่นชม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสามพรานรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครปฐม จุดเทียนทำน้ำพระพุทธมนต์ยังฉันสาคร
แข็ง
พระมาจักโลกาธิปติสหัมปติ จันนันชติอันทิวรังอากาศธา
ตอกตาม ร่องกล้ามเนื้อนะครับ กล้ามเนื้อหน้าแข้ง
พระ ทะตตาปร
เนี่ย
ลงมาถึ
เห็นไหมเนี่ย
ง
เนี่ยกระบังลมเลือดเขาไม่วิ่ง
ธรรมัง
อย่าเกร็งค่ะอย่าเกร็งค่ะ
เนี่ย
ปังทา
เนี่ย
เจ็บมากครับผม
เพราะว่าเลือดไม่วิ่ง